สวัสดีครับผม วันนี้เราก็มาพบกัน ในสาระการเรียนรู้รายวิชาสังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม ในหน่วยการเรียนรู้ที่ 3 เรื่องกับเศรษฐศาสตร์ในชีวิตประจำวัน ครับ ก่อนอื่นก่อนที่เราจะศึกษา เราต้องมารู้จักคำว่าเศรษฐศาสตร์ก่อนนะ เศรษฐศาสตร์นั้นหมายถึงอะไร เศรษฐศาสตร์ก็มี นักปรัชญานักคิด หลายๆท่านได้ให้ความหมายไว้ ซึ่ง ตามคำจำกัดความของนักเศรษฐศาสตร์และนักการเมือง เรมอนด์ บาร์ เขาก็บอกว่าเศรษฐศาสตร์คือศาสตร์แห่งการจัดการทรัพยากรอันมี จำกัด เศรษฐศาสตร์พิจารณาถึงรูปแบบ ที่พฤติกรรมมนุษย์ได้เลือกในการบริหารทรัพยากรเหล่านี้ อีกทั้งวิเคราะห์และอธิบายวิธีที่บุคคลหรือบริษัททำการจัดสรรทรัพยากร อันจำกัดเพื่อตอบสนองความต้องการมากมายและไม่จำกัด ก็จากข้อความข้างต้นนะเราก็จะพอสรุปได้ว่าจริงๆแล้วคำว่าเศรษฐศาสตร์หมายถึงศาสตร์สาขาวิชาที่ว่าด้วยการ บริหารจัดการทรัพยากรที่มีอยู่อย่างจำกัด ก็เพื่อสนองความต้องการของมนุษย์ที่มันมีอยู่อย่างไม่จำกัดนั่นเอง นะครับ นี่คือความหมายคร่าวๆของคำว่าเศรษฐศาสตร์ นะครับ ซึ่งเศรษฐศาสตร์เน้นศึกษาพฤติกรรมของมนุษย์ในการเกี่ยวกับการบริโภคการจัดสรรทรัพยากรการใช้ทรัพยากรนะครับ ซึ่งเขาสามารถแบ่งรูปแบบการศึกษานะครับ ออกเป็น 2 รูปแบบด้วยกันนะครับแบ่งออก2แขนง2ประเภทนะฮะ ในการศึกษาวิชาประวัติศาสตร์ศึกษาวิชาเศรษฐศาสตร์นะครับ ท่านก็มีประเภทในการศึกษาอยู่2ประเภทครับ โดยแบ่งจากระดับย่อยระดับเล็กๆนะครับที่เขาเรียกว่าเศรษฐศาสตร์จุลภาค เศรษฐศาสตร์จุลภาคจะศึกษาเกี่ยวกับ รูปแบบเศรษฐกิจในระดับ เล็กนะครับจนในระดับหน่วยธุรกิจครับ ในระดับหน่วยธุรกิจ ซึ่งจะศึกษาพฤติกรรมขององค์ประกอบพื้นฐานในระบบเศรษฐกิจ ซึ่งรวมถึงตลาด แต่ละตลาดตัวแทนทางเศรษฐกิจเช่นหน่วยครัวเรือนหน่วยธุรกิจผู้ซื้อผู้ขาย พวกนี้ครับเป็นองค์ประกอบในระดับ เล็กลงมาหรือว่าในระดับย่อยนั่นเองนะครับ ส่วนอีกสาขาวิชาที่ศึกษาก็คือศึกษาเศรษฐศาสตร์มหภาคเศรษฐศาสตร์มหภาคจะศึกษาในองค์รวมของระบบเศรษฐกิจ ผู้ศึกษาเกี่ยวกับ ความต้องการองค์รวมอุปสงค์อุปทานนะครับ เกี่ยวกับนโยบายของประเทศนะครับการสนับสนุนอัตราเงินเฟ้อความเจริญเติบโตของเศรษฐกิจ เป็นต้นความสัมพันธ์ระหว่าง เศรษฐกิจ ผลกระทบระหว่างเศรษฐกิจของประเทศหนึ่งที่มีต่ออีกประเทศหนึ่งประมาณนี้เป็นต้นนะครับผม ซึ่งเศรษฐศาสตร์จุลภาคเศรษฐศาสตร์มหภาคก็จะศึกษาเกี่ยวกับเรื่ององค์รวมในระดับใหญ่ขึ้นไป นะครับซึ่งเราก็ จะ คุ้นชิน คุ้นเคยนะครับ กับคำ สองคำนี้นะครับก็คือคำว่าเศรษฐศาสตร์จุลภาคกับเศรษฐศาสตร์มหภาคนะทำความเข้าใจง่ายๆก็คือเศรษฐศาสตร์จุลภาค นะคือการศึกษาในระบบ ย่อยหน่วยเล็กลงไปนะครับตั้งแต่ครัวเรือนระบบเศรษฐกิจ ภาครัฐเป็นต้นนะครับส่วนเศรษฐศาสตร์มหภาคก็จะศึกษาองค์รวมในระดับประเทศ นะครับไม่ว่าจะเป็นอัตราเงินเฟ้อระบบเศรษฐกิจอุปสงค์อุปทาน โดยรวมนะครับ ต่อมา ในส่วนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่6นะเรื่องเศรษฐศาสตร์ที่เราจะต้องรู้ ก็คือเรื่องเกี่ยวกับผู้ผลิตเรื่องแรกเลยนะครับเรื่องผู้ผลิต ผู้ผลิตคือใครล่ะผู้ผลิตคือผู้ที่ทำหน้าที่ ผู้ผลิตนะครับ ผู้ผลิตคือคนที่ทำหน้าที่เปลี่ยนแปลงทรัพยากรให้เป็นสินค้าและบริการ ไฮไลท์ตัวนี้ไว้นะครับ ไฮไลท์ข้อความเบื้องต้นนี้ไว้ว่า ผู้ผลิตคือคนที่นำ ทรัพยากรนะครับไม่ว่าจะมีตามธรรมชาตินำทรัพยากรที่มีอยู่ตามธรรมชาติ หรือว่าทรัพยากรที่มนุษย์สร้างขึ้นมาเป็นต้น มาแปลสภาพให้มันเป็นสินค้าและบริการชนิดใดชนิดหนึ่ง นะ ซึ่งเป็นการเพิ่มมูลค่าของสินค้านั้นอย่างเช่นเอาไม้มาแปรรูปเป็น โซฟา เอาเหล็กมาแปรรูปเป็น ของใช้ เอาดินมาแปรรูปเป็นถ้วย เอาด้ายมาแปรรูปเป็นเสื้อผ้าหรือว่าเอาไหมมาแปรรูปเป็นเสื้อผ้าเอาฝ้ายมาแปรรูปเป็นเสื้อผ้าพวกนี้ครับ ก็คือผู้ผลิต ซึ่งผู้ผลิตนะครับจะทำหน้าที่เพิ่ม ทำหน้าที่ในการเพิ่มมูลค่าของทรัพยากร นำทรัพยากรต่างๆมาใช้ให้เกิดมูลค่าเพิ่มนะครับ เพื่อตอบสนองความต้องการของผู้บริโภคนะครับ และผู้ผลิตเป็นผู้ที่ทำหน้าที่นำทรัพยากรและปัจจัยการผลิต ซึ่งเป็นทรัพยากรทางเศรษฐศาสตร์มาแปรสภาพ จากการผลิตเช่นทุน นะครับทรัพยากรมนุษย์ ทรัพยากรทุนต่างๆต้นไม้ใบหญ้าพวกนี้ครับผมมาแปรสภาพ โดยผ่านการกระบวนการผลิต แล้วก็สิ่งที่จะได้คือผลผลิตซึ่งอยู่ในรูปแบบสินค้าต่างๆนะครับ ก็ได้แก่ตัวอย่างที่คุณครูยกมาให้ดูก็คือ 1 รถยนต์นะครับ 2เนี่ยเห็นถ้วยอาหารเอากุ้งเอา อะไรต่างๆมาแปรสภาพ กุ้งสดมาแปรสภาพต้ม แกงให้มันเรียบร้อยก็กลายเป็นต้มยำ เสื้อผ้า เป็นต้น นะครับนี่คือ รูปแบบของ ผู้ผลิตนะครับต้นผู้ผลิตซึ่งผู้ผลิตที่ดีนะครับผมผู้ผลิตที่ดีที่มีคุณภาพจะต้องประกอบด้วยองค์ประกอบเหล่านี้นะครับ ต้องมีประกอบด้วยองค์ประกอบ6อย่างเหล่านี้คือ 1 จะต้องเป็นผู้ที่ผลิตสินค้าและบริการที่มีคุณภาพตรงตามความต้องการของผู้บริโภค ซึ่งง่ายๆนะครับถ้าเราไปผลิตสินค้ามามันไม่ตรงความต้องการของผู้บริโภค ง่ายๆเราผลิตมาแล้วชาวบ้านเขาไม่อยากได้ไม่อยากใช้หรือว่าไม่ได้เป็นที่ต้องการของชาวบ้านมันก็ขายไม่ได้ใช่ไหม นั่นนะครับ สำคัญเป็นส่วนสำคัญนะครับเพราะผู้ผลิตเราผลิตสินค้ามาเพื่อจะจำหน่ายให้กับผู้บริโภค เพื่อให้ผู้บริโภคได้ใช้สอยนะครับ ต่อมา สิ่งต่อมาคือจะต้องเลือกใช้วัสดุที่มีคุณภาพจะโดยคำนึงถึงผลที่เกิดกับผู้บริโภคเสมอ จะต้องใช้สินค้าที่เหมาะสม คุ้มค่าคุ้มราคาและปลอดภัย นะครับ 3 ก็คือคำนึงถึงผลกระทบที่เกิดขึ้นกับสภาพแวดล้อมด้วย นะครับไม่ใช่เอาเฉพาะผลกำไรอย่างเดียวตัดไม้หมดป่าหมดต้นไปแล้วไม่ฟื้นฟูไม่ดูแลก็ ผิดจรรยาบรรณนะครับก็ไม่ได้เป็นผู้ผลิตที่ดีกลับกลายเป็นผู้ที่คอยบ่อนทำลาย นะครับทรัพยากรทางธรรมชาติไป ต่อมาไม่เอารัดเอาเปรียบผู้บริโภคด้วยคุณภาพสินค้าและบริการ ไม่ได้ตั้งราคาสูงในขณะที่คุณภาพสินค้าต่ำ หรือผลิตสินค้าในเกรดที่ต่ำ นะเพื่อ หลอกขายให้กับผู้บริโภค ต้น ต่อมารับผิดชอบต่อผลผลิตของตนทั้งที่ดีและทั้งที่เป็นผลดีและผลเสียนะครับ ใช่ผลดีบริษัทฉันเป็นคนทำเอง แต่ผลเสียไม่รับผิดชอบ บอกคุณใช้ผิดพลาดนี้ก็ไม่ได้นะครับก็เป็น ผู้ผลิตที่มีคุณภาพที่ดีไม่ได้ อย่างสุดท้ายคือวางแผนก่อนลงมือปฏิบัติเพื่อลดความเสี่ยง อันนี้เป็นแนวทางปฏิบัติสำหรับผู้ผลิตที่ดี ต่อมา ทัศนคติในการใช้ทรัพยากรอย่างมีประสิทธิภาพอย่างที่เรารู้กันคือ ผู้ผลิตคือผู้ที่นำทรัพยากรมาแปรสภาพให้เป็นสินค้าและบริการใช่ไหมครับ ซึ่งการแปรสภาพสินค้าและบริการเนี่ย mindset กระบวนการคิดเนี่ย ของผู้ผลิต นะครับส่งผลต่อประสิทธิภาพและคุณภาพของสินค้า เพราะฉะนั้นทัศนคติในการใช้ทรัพยากรอย่างมีประสิทธิภาพจึงมีส่วนสำคัญ ซึ่งทัศนคติในการใช้ทรัพยากรอย่างมีประสิทธิภาพนั้นต้องประกอบด้วย 1 ใช้ทรัพยากรให้คุ้มค่า ต้องคุ้มค่าคุ้มราคา 2. ใช้ทรัพยากรให้เหมาะสม จะผลิตรถยนต์สักคันหนึ่ง เราเอาเหล็กโปร่งหรือว่าเอาไม้มาทำเลยมันไม่เหมาะสมในการเอาวัสดุที่มันไม่เหมาะสมกับการทำรถยนต์มันไม่ปลอดภัยมาใช้ ก็ไม่ได้ใช่ไหมครับ ต่อมาใช้ทรัพยากรเพื่อความจำเป็นในการผลิตสินค้าและอนุรักษ์ทรัพยากร พูดง่ายคือใช้เท่าที่จำเป็นแล้วอนุรักษ์ทรัพยากร ที่ใช้ไปหรือว่าที่ยังอยู่ นะ mindset ทั้ง 3 ข้อนี้จะทำให้ เป็นผู้ผลิตนะครับจะเป็นผู้ผลิตที่มีประสิทธิภาพโดยการใช้ทรัพยากรอย่างมี คุ้มค่าและคุ้มราคาที่สุด ครับ ต่อมานะครับ ประโยชน์นะครับเมื่อกี้ผมพูดไปถึงเรื่อง mindset กระบวนการคิดพอกระบวนการคิดดีกระบวนการคิดดีทัศนคติดี ก็เกิดให้ ประโยชน์ ให้กับผู้ผลิตได้ 5 ข้อนะครับประโยชน์ของการผลิตสินค้าและบริการที่มีคุณภาพนะครับ ข้อที่ 1 เลยก็คือได้รับความพึงพอใจและความไว้วางใจจากผู้บริโภคแน่นอนครับ สินค้าและบริการที่มีคุณภาพ เหมาะสมกับราคาผู้ใช้ก็ไว้วางใจ ใช่ไหมครับ ต่อมา ทำให้ผู้บริโภคมีความปลอดภัย นะครับผู้บริโภคก็มีความมั่นใจในการใช้และ ผู้บริโภคก็ปลอดภัยและพอปลอดภัยก็ส่ง ผลให้เกิดชื่อเสียงกับทางผู้ผลิตใช่ไหมครับ ต่อมาสามารถนำทรัพยากรท้องถิ่นมาใช้ให้เกิดประโยชน์ได้สูงสุด ผู้ผลิตที่ดีแล้วอย่างเน้นสำคัญคือคุ้มค่าและคุ้มราคาเพราะฉะนั้น การนำทรัพยากรท้องถิ่นมาใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดก็ทำให้เกิดประโยชน์ สำหรับผู้ผลิตเช่นกันนะครับ จำหน่าย ต่อมาจำหน่ายสินค้าได้ในปริมาณมากขึ้น แน่นอนอยู่แล้วครับเมื่อมีความน่าเชื่อถือ หนึ่งความน่าเชื่อถือคุณภาพมีคุณภาพสินค้ามีการเป็นที่ยอมรับ ผู้บริโภคนิยมก็เราขายได้มากขึ้นนะครับอย่างสุดท้ายผู้บริโภคได้รับสินค้าที่มีคุณภาพและคุ้มค่า นะครับเป็นผลย้อนกลับไปหาผู้บริโภค นะทั้ง 5 ข้อนี้ เป็นประโยชน์ของการผลิตสินค้าที่มีคุณภาพ โดยอาศัย mindset กระบวนการคิดทัศนคติ 3 ข้อที่ว่า นะครับ ทีนี้ คุณครูแนะนำนะครับเกี่ยวกับ เศรษฐศาสตร์ในเรื่องของผู้ผลิต ก็ พอสมควรนะผู้ผลิตคือผู้ที่แปรสภาพสินค้าแปรสภาพทรัพยากรขออภัยครับผมแปรสภาพทรัพยากรที่มีอยู่เนี่ยมันมีอยู่อย่างจำกัดนะ ให้มันกลายเป็นสินค้าและบริการตามความต้องการของ ผู้บริโภค โดยมีวิธีการกระบวนการต่างๆนานาแล้วแต่ของบริษัทโดยมีหลักคิดกระบวนการสำคัญอยู่คือ 1ต้องสินค้าต้องมี วัสดุที่ใช้จะต้องมีคุณภาพ ผู้ใช้ต้องปลอดภัย นะครับผู้ใช้ต้องปลอดภัย รับผิดชอบต่อ ผลที่เกิดขึ้นผลดีผลเสีย รับผิดชอบต่อสังคม นะครับรับผิดชอบต่อสังคม เป็นต้นนะครับ เป็นต้น ทีนี้โดยอาศัย mindset โดยอาศัย mindset ก็คือ การใช้ทรัพยากรอย่างคุ้มค่าคุ้มราคา และก็มีการอนุรักษ์ทรัพยากรเพื่อใช้ต่อในอนาคตได้ ก็จะเกิดประโยชน์5อย่างที่ครูพูดมานะครับ ทีนี้ ก็เรื่องนี้นะครับ เรื่องผู้ผลิตนะครับคุณครูก็จะมีแบบสอบถามให้นักเรียนได้ลองทำกัน โดยแบบสอบถามก็ คำถามก็จะมี แค่4ข้อนะครับให้เป็นคำถามปลายเปิดให้นักเรียนตอบตามความเข้าใจของนักเรียน คำถามแรกคือเศรษฐศาสตร์คืออะไรแบ่งเป็นเท่าไหร่อะไรบ้าง นะครับคำถามที่2คือเศรษฐศาสตร์มีความสำคัญต่อชีวิตประจำวันอย่างไร นี้ขึ้นอยู่กับความคิดของเรา อย่างที่3ผู้ผลิตคือใคร บทบาทผู้ผลิตที่มีคุณภาพจะต้องประกอบด้วยอะไรบ้าง อย่างต่อมา ใครคือ อะไรคือทัศนคติที่ดีต่อการผลิตและทัศนคติที่ ดีส่งผลต่อ ผู้ผลิตอย่างไร นี่เป็นคำถาม3ข้อนี้ ลองเอากลับคิดทบทวนจากที่ฟังครูพูดมาตั้งแต่ต้น ก็วันนี้ก็ ขอจบเรื่องเศรษฐศาสตร์เกี่ยวกับเรื่องผู้ผลิตไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับครั้งหน้าเรามาพบกันเกี่ยวกับเรื่องผู้บริโภคนะครับสิทธิผู้บริโภคนะครับ ครั้งหน้าพบกันใหม่สวัสดีครับ